สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว เครื่องเสียงกลางแจ้งครับ พี่น้องชาว YouTube ช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอครับผม วันนี้เราอยู่ที่ งานบุญประเพณีบุญบั้งไฟครับ อ่าวันนี้ผมจะพาพี่น้องเบิ้งขบวนแห่ครับรถแห่หลายคันเลยนะ ฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอด้วยนะครับวันนี้ พาพี่น้องมาชมรถแห่ครับหลายคันเดี๋ยวผมชูพาพาดูบรรยากาศครับพี่น้องชาวดอนสมบูรณ์นะครับ พี่น้องชาวดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาดครับผม อ่าเดี๋ยวอันนี้เป็นบรรยากาศหน้างานครับอันนี้รถแห่ของ ขบวนกองยาวครับผมขบวนแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ โอ้รถแห่มาเยอะครับวันนี้ ดูครับ แต่ละคันมาโอ้โหสุดยอดครับ โอ้ Amazing Thailand ครับคันนี้ โอ้โห โอ้ ดับเบิลยู รุ่นเก่าวะนี่ เก่ากึกเลย รถแห่เยอะเลยครับผม คันนี้ครับ N Audio ครับ โอ้รถแห่เยอะเลยครับผม โน่นครับ
เสียงคือ
ใจเบิด
เสียงคือแม่นเนี่ยแต่มันคือใส่วีกอยู่
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวผมพาไปดูรถ
คุณพ่อเฉลิมพลครับคุณพ่อเฉลิมพลอ่อนพันนานะครับ
ดูบรรยากาศครับหน้างานวันนี้
คุณแม่สมปองครับ ทั้งสองท่านนั้นเห็นเห็นลูกชายของท่านหรือยังครับ โอ้ยตกใจเบิด
คันนี้ครับ
จักที่เป็นหญิงก็ว่าเป็นจักที่เป็นชายก็เป็นที่ความไปผู้นี้
สุริยานะครับ โอ้โห แต่ละคันดูคันนี้ครับ โอ้โห เอ็น ที เอส ครับ ก๊อฟครับ นี่ครับ อ่าดูเจ้าถิ่นครับอินเตอร์ออดิโอครับอาจารย์ก๊อฟ ดูครับดูอาจารย์ก๊อฟ ผมพาดูข้างหน้าครับ เป็นของ N Audio ครับ N Audio นะฮะ หน้าหกใบครับ เสียงกลางก็เป็นของ N ครับ เสียงกลางก็เป็นของ N ครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็เบสสี่ใบครับ กลางสิบสองนิ้วปากโหลดครับหกใบ แหลม สี่ใบครับ นี่คือทีมงานของอาจารย์ก๊อฟครับ เดี๋ยวผมพาไปชมขุมพลังของอาจารย์ก๊อฟครับ เดี๋ยวมาดูขุมพลังของอาจารย์ก๊อฟ ครับ เอาก็มาเปลี่ยน เอ็กซ์ สามสองอ่ะ โอ้ยตัวเนาะ เอาหมดครับ เอ็กซ์ เอ สิบสองครับ แล้วก็คอสมาลานี่ อ่าแล้วก็ E ห้าร้อยคิวครับ ตัวนี้เสียงกลางซีชแนลครับ โอ้ อาจารย์กอบใส่ของเทครับ ครับ ครับ เก้าพันสอง น่าจะเป็น เก้าพันสอง โปรครับตัวนี้ แล้วก็ อี จี โอ้ อี จี แม่พี่น้องสุดยอดครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสำรองครับ สุดยอดครับ โอ้ย เอาเปลี่ยนทาบนะบอก
เปลี่ยนยามว่าขับหลังครับ
ตัวนี้ครับหลังมา
แม่นครับ โอ้ขับขับหลังขับหนานพอสู
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ครับเปลี่ยนหนาครับ
ไอเอจีเนี่ยอาจารย์เอาหน้าบ่
เจล
เยลนี่เอาหน้าบ่
ครับเอาหนา
ทางละสามโอ้มันก็มันก็เหลือแล้ว
เหลือพอแล้ว
มันได้บ่แต่อาจารย์ว่าเอาเอาไปยังเครืออาจารย์คือบ่ทาบครับตัวนี้
มันมันสุด
เอ้า ตัวนี้ตัวนี้นี่เก้าพันสองบ่
ฮะ
เก้าพันสองบ่ครับ
เก้าพันสองครับ
โอ้ย ครับ โอ้ยเยอะครับนี่คือรถอาจารย์ก๊อฟครับผม ทีมงาน ฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยครับรถแห่หลายคันเลยครับวันนี้ สุดยอดครับ เป็นงานบุญบั้งไฟของอบตอันนี้หกล้อครับ อ๋อจบ ไหนกัน ดูคันนี้ครับ เบ็ดของน็อตอาจารย์น็อตครับน่าจะเป็น สิบแปดละเอียดไม่รู้ครับผม สิบสองดอกครับ เบียดหน้าสิบสองดอกกลาง อ่าด้านข้างเป็นของ เอ็น แอล ดี โอ ครับ ทั้งหมดเลยครับด้านหน้า อ่าตัว ขุมพลังบนครับพี่น้อง อ๋อตัว ดูขุมพลังครับ โอ้เฟิร์สเอ็มโฟครับ เอฟ เอ็กซ์ ซี ดี ตัวนี้ ยังแน่นะโอ้สุดยอดเลยครับผม อ่า นี่เจ้าของมันครับผม <laughs> ทีมงานเนี่ยครับผม
บิ๊กเบิ้มครับบิ๊กเบิ้ม
บิ๊กเบิ้ม
ครับผมบิ๊กเบิ้ม
อ๋อ อยู่ใส่ครับทีมงานเรา
อ่าอยู่ไอ้กาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะอยู่บ้านบึงวิชัยนี่ล่ะ
บ้านบึงเนาะ
แม่นบ้านบึงวิชัยครับ เมื่อนี้ทีมงานมาน้ำกันอยู่หาขั้นครับ
โอ้หาคันมาครับนี่
มีหาขั้นครับมาหาขั้นอินเตอร์นี่ก็แม่นครับอินเตอร์นี่ก็แม่น
อยู่ทางบนเนี่ยครับ อ๋อรถอาจารย์ก๊อฟอินเตอร์นี่ก็แม่นทีมงานตัวเนี่ย
อ่าอินเตอร์นี่ก็แม่นครับสายงานเดียวกันครับสายงานเดียวกัน
เอ อ อาจารย์ก๊อฟใส่ดอกดอกสิบแปดนะครับอ่าสิบแปดนิ้วของของอาจารย์ดอกจากนิ้วครับ
อ่าตอนนี้สิบแปดนิ้วอยู่ไอ้
สิบสองดอก
สิบสองข้างหลังสิบสองข้างหน้าข้างข้างข้างหลังอีกหกครับ
อ่าข้างหน้าสิบสอง
ครับข้างหลัง
ข้างหลังนี่สิบหกครับ
ข้างหลังหกครับข้างหลังหก
โอ้ข้างหลังหก
ครับผม
โอ้
เน้นเน้นหน้าครับเอาหน้าไปประมาณจุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
หน้าไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หลังไปแค่ประมาณเปอร์เซ็นต์ก็พอ
เครื่องปั้นยังโลครับอาจารย์
อ่าเครื่องปั่นใส่อยู่สิบสองโลสามเฟส
สิบสองโลสามเฟสครับเครื่องปั่น โอ้ มีคันยังไงครับพี่น้องครับ จานน็อต
นะครับใส่ตู้เสียน็อตครับเสียน็อตมาส่งหอดบ้าน
ตู้ ปาด
เสียน็อตมาจูนให้
อ่าคุมพลังเขานี่ประกอบครับ
อ่ะ
ประกอบป่ะ
อ่าคุณพลังนี่เป็นของ พี พี เอ ครับ
อ๋อโอเคครับ
ของ พีพีเอ อันเบสใช่ของ พี พี เอ
ครับผมครับผม
อ่าส่วนกลางนี่เป็นของ เอฟ เอ ครับกลาง เอฟ เอ
ยอด ฝากไปด้วยครับทีมงานครับอ่าหลายคันพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ้งทางหน้าอีกครับอาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับ กดแห่หลายคันครับพี่น้องครับฝากช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอด้วยครับ วันนี้ครับพอกัน
ทาง
คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม
ศูนย์เด็กหมู่ที่
ลาไปแล้วครับ ฝากด้วยเลยครับช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอครับผมขอบคุณครับ
เช่นเคยนะครับ